นะ อีทำไมมันหลุดหน้า ปิดขอบปิดหน้าไว้ก่อนนะ แล้วมันก็จะมานะ โอ้ย ขี้เกียจอัปเดตอะเข้าใจปะ ขี้เกียจอัปเดตหรอกแล้วทำไมมันกดไม่ได้อ๋อได้ละ ร้อยสิ่งโหลดเสร็จนะเดี๋ยวเราค่อยร้องกันนะฮะ อาจจะเข้ามาแล้วเหรอ <laughs> เจ้าแมปอะไรดีมีหลายแมปมีหลายแมปที่เต้น ฮิวโฮมโคนี่ไหมมันของน้อยนะแต่ฟาร์มเยอะ ไม่ฟาร์ม ล้านปีกว่าจะเข้าได้ แบบ โอ้ย เข้ามาเลยเหรอ นี่คือพี่เลือกด่านแล้วนะ เลือกด่านไปแล้วเนี่ยบีเลือกด่านแล้วบีนะคะไม่ใช่พี่ บออีบีไม่โทบี บี พันข้างหลังก็คือพัดลมนะ ได้เสียงพัดลมก็ขออัพไปด้วยนะเดี๋ยวจะเอาลง YouTube พี่สาวกับพี่ชายมันไหนก็ไม่รู้แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ทำไมมันเข้าช้าจังเลย โฆษณามาอีกนะ ไม่ชอบเล่นเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะขออนุญาตก่อน มันเป็นบั๊กอ่ะ จะให้ดูว่าบั๊กยังไง เดี๋ยวเอาเท้าเกียร์ไว้ยังไง นั่นเดี๋ยวก่อนนะ เท้าเกียร์ไว้ เนี่ยบั๊กยังมหาศาลเลย เนี่ยมองไม่เห็น ออกก็จะออกอย่างนี้นะ ออก ออกมาก็น่าจะเหี่ยว เข้า แมปใดสักแมปหนึ่งอะ โอ้เข้ามา อ๋อ นี่เล่นกับเพื่อน ขอโทษ ขอโทษ โอเคก็รอนะ รอ เดี๋ยวจะขอเท้าพาดไว้นะ แล้วก็ถ่าย โฟกัสหน่อยได้ไหม โฟกัส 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 นี่คือดาบที่เอ็มชาไว้ ผมให้กล้องนะมันลอยมา ขออนุญาตเลิกถ่ายได้ไหมมันลายป่า ในคอมก็มีนะ แต่ขี้เกียจเล่น เดี๋ยวค่อยเล่น ก็ยังดีกว่า เดี๋ยวค่อยทำไปตรงร้านค้านะ ให้ดินก็ไม่มีอะไรมากแต่เป็นที่วาง นี่คือบ้าน ดูกล่องมีมากมายมหาศาลมาก กล่องแรกคือไม่ค่อยมีอะไร กล่องแรกกับกล่องด้านล่างคือไม่ค่อยมีอะไร กล่องด้านล่างไม่มีอะไรเลย กล่องบน ก็ไม่มีอะไร กล่องที่สอง พวกแร่ อุ้ย อุ้ย มัน เล็งไร ระดับยากอะ ครับพี่ ข้างล่างอันที่สองก็จะไม่มีอะไร กล่องบนอันที่สามเลือกเป็น พวกก่อนนะเดี๋ยวเอาดอกมาปลูก ต้นไม้ไม่ต้องปลูกหรอกยก โอเคนะกล่องนี้ก็เป็นหนังสือเอนชานนะ กล่องแรกข้างบนอันนี้ก็เป็นพวกอาวุธนะ หรือยานั่นเอง กล่องนี้ก็จะเป็นดาบน้อยๆกล่องนี้ก็จะเป็นพวกไม้พวกหนังอะไร กล่องนี้ก็จะเป็น ไม่ทราบค่ะ นี่คือทางลับนะ ทางลับอย่างเสนียวเงี่ยวมากเลย เข้าไม่ได้ เปิดตรงนี้กัน เป็นพวกตรง ใช้มุมเลยอ่ะกล้องนี้ไม่ไหวอ่ะ ขออนุญาตพักแป๊บ